มีชุมชนพอลดิงที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองท้องถิ่นที่มณฑลออโทนากรในรัฐมิชิแกน คุณสามารถพบกับธรรมชาติที่สวยงาม บ้านหลังเล็กๆ และป่าอันมืดมิด ที่นี่อาจจะดูน่าเบื่อสำหรับคุณ แต่รอตอนกลางคืนก่อน ตรงนี้ในหุบเขานอกเมืองพอลดิง คุณสามารถสังเกตเห็นปรากฏการณ์ลึกลับ แสงไฟที่ส่องสว่างโดยไม่ทราบที่มา รายงานครั้งแรกเกี่ยวกับแสงลึกลับปรากฏขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังเดินทางตามถนนในชนบทที่ล้อมรอบด้วยป่าในตอนกลางคืน และสังเกตเห็นแสงประหลาดข้างหน้า ดวงไฟเคลื่อนที่และหายไป เหล่าวัยรุ่นบอกนายอำเภอในท้องที่เกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเห็น เมื่อตำรวจมาถึงที่นี่ พวกเขาไม่พบอะไร ในไม่ช้า ชาวบ้านคนอื่นๆก็รู้เรื่องนี้ พวกเขามาที่นี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น และสังเกตเห็นแสงประหลาดด้วย ปรากฏการณ์ลึกลับนี้ทำให้เกิดข่าวลือและตำนานมากมาย บางคนบอกว่าแสงมาจากโคมไฟที่แกว่งไปมาของพนักงานสถานีรถไฟ พูดให้ชัดก็คือวิญญาณของเขา การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพื้นที่ตัดไม้และมีรถไฟหลายขบวนขนส่งไม้จากสถานที่นี้ คนอื่นคิดว่าเป็นแสงจากรถไฟผี อีกตำนานเล่าว่าวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งหายตัวไปในบริเวณนี้ ตายายของเขาตามหาเขาตามทางรถไฟทุกวัน หลายปีผ่านไป วิญญาณของพวกเขาก็ยังคงตามหาหลานชายของพวกเขา แน่นอนว่าหลายคนไม่เชื่อในเรื่องราวและตำนานเหล่านี้ ชาวบ้านส่วนใหญ่แน่ใจว่าแสงลึกลับคือก๊าซในบึง หรือแสงเหนือชนิดหนึ่ง สถานที่นี้ได้รับความนิยมอย่างมาก จนผู้คนติดป้ายพิเศษห้ามทิ้งขยะในที่ที่มองเห็นแสงไฟ ในขณะที่คนในท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวกำลังคาดเดาว่ามันคืออะไร นักเรียนหลายคนตัดสินใจที่จะดำเนินการตรวจสอบด้วยตัวเอง พวกเขาพิสูจน์ว่าไฟหน้ารถทำให้เกิดแสงแปลกๆ นักเรียนนำกล้องโทรทัศน์และกล้องถ่ายรูปไปด้วย หนึ่งในนั้นยืนอยู่ในจุดที่ผู้คนกำลังดูแสงไฟ อีกคนหนึ่งกำลังขับรถไปตามถนนที่ห่างไกล ซึ่งน่าจะมีไฟปรากฏขึ้น นักเรียนคนที่สองขับรถไปตามทางหลวงและกระพริบไฟหน้ารถ ในขณะที่คนแรกบันทึกผลลัพธ์ผ่านเลนส์กล้องโทรทัศน์ จากนั้นพวกเขาก็รอให้แสงลึกลับปรากฏขึ้น เมื่อมันปรากฏขึ้น นักเรียนจะบันทึกภาพมันด้วยกล้องผ่านเลนส์กล้องโทรทัศน์ การบันทึกครั้งแรกที่นักเรียนคนหนึ่งถ่ายไฟหน้ารถ และการบันทึกแสงลึกลับนั้นคล้ายคลึงกันมาก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อมองผ่านเลนส์ของกล้องโทรทัศน์ พวกเขาเห็นโครงร่างของรถที่แล่นผ่านไป ซึ่งอยู่ห่างจากจุดสังเกตการณ์ สิบสาม กิโลเมตร กลุ่มนักเรียนทำการโพสต์สิ่งที่กล้องโทรทัศน์บันทึกได้บนอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้นักเรียนยังอธิบายการกระพริบของแสงด้วย พวกเขาบอกว่ามันเป็นรถที่ขับผ่านภูมิประเทศที่เป็นเนินเขา ที่ตั้งของภูเขา ความหนาแน่นของอากาศ และอุณหภูมิทำให้เกิดการบิดเบี้ยวของแสงอย่างผิดปกติ แต่นักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่นจำนวนมากไม่อยากจะเชื่อ พวกเขาแน่ใจในธรรมชาติที่อธิบายไม่ได้ของแสงลึกลับ คุณสามารถมาที่พอลดิงและพยายามค้นหาความจริงได้เช่นกัน เรากำลังจะไปอังกฤษแล้วรอตอนกลางคืนอีกครั้ง คุณกำลังขับรถไปตามทางหลวงที่ทอดยาวระหว่างเมืองเล็กๆ พระจันทร์ส่องแสงจ้า และคุณกำลังออกจากถนนใหญ่ คุณผ่านป่าตรงไปยังพื้นที่แอ่งน้ำ ไม่มีใครอยู่รอบๆคุณ คุณได้ยินแต่เสียงกบร้องและใบไม้ส่งเสียงกรอบแกรบ ในขณะที่มีแสงประหลาดปรากฏขึ้นไม่ไกลจากตัวคุณ มันลอยขึ้นเหนือหนองน้ำและลอยไปในทิศทางต่างๆ จากนั้นดวงที่สองก็ปรากฏขึ้น ดูเหมือนว่ามีคนถือตะเกียงลานอยู่ในมือและโบกมือให้คุณ ประหนึ่งว่าพวกเขากำลังเรียก มานี่สิเข้ามาใกล้ๆ โชคดีที่คุณดูหนังสยองขวัญมาเยอะ และเข้าใจว่าการเข้าไปหาแสงประหลาดนั้นอันตรายเพียงใด แต่หลายคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ ผู้คนในศตวรรษที่ผ่านมาเห็นแสงเหล่านี้ และคิดว่ามีคนติดอยู่ในหนองน้ำ พวกเขาเข้าไปที่นั่นและไฟก็หายไป และหน่วยกู้ภัยก็กลับมาไม่ได้เนื่องจากติดอยู่ในหนองน้ำ เป็นเวลาหลายปีที่ผู้คนเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์นี้ พวกเขาเรียกมันว่าไฟคนโง่หรือแสงผี ในอดีต คนที่พบเห็นปรากฏการณ์นี้แน่ใจว่าไฟคนโง่คือสัตว์ในตำนาน อย่างวิญญาณแห่งป่าหรือเอลฟ์ที่ล่อลวงผู้คนให้เข้ามาในอาณาจักรหนองน้ำของพวกเขา แต่พอวิทยาศาสตร์ถือกำเนิดขึ้นมา ก็มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ปรากฏขึ้น สาหร่ายและเชื้อราที่เรืองแสงจะเติบโตขึ้นในที่ที่เป็นแอ่งน้ำ บางครั้งก็เรืองแสงเป็นสีน้ำเงินจากระยะไกล สิ่งนี้สร้างภาพลวงตาของแสงสีเหลืองขนาดเล็ก น้ำทำให้สาหร่ายเคลื่อนไหว และลมสามารถพัดพาสาหร่ายขึ้นมาได้ ดังนั้นดูเหมือนว่าพวกมันกำลังบินอยู่ นอกจากนี้ยังมีมีเทนจำนวนมากในหนองน้ำ นี่คือสารที่ปรากฏในที่ชื้นแฉะอันเป็นผลมาจากใบไม้ หญ้า และกิ่งไม้ที่เน่าเปื่อย เมื่อมีเทนสัมผัสกับอากาศ มันจะติดไฟและลอยตัวขึ้นเหมือนลูกบอลไฟที่กำลังลุกไหม้ ตอนนี้เราอยู่ที่เวสต์เท็กซัส ถนนทอดยาวผ่านทะเลทราย ผู้คนที่ออกมาทางนี้มักจะเห็นไฟดวงใหญ่สีเหลือง น้ำเงิน และแดง พวกมันกระพริบ รวมตัวเข้าด้วยกัน และบินออกไปในทิศทางต่างๆ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าไฟมาฟ้า พวกมันปรากฏขึ้นปีละหลายครั้ง ภายใต้สภาพอากาศที่แตกต่างกัน ไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่แน่นอนสำหรับปรากฏการณ์นี้ แต่มีทฤษฎีอยู่ บางคนคิดว่าเป็นไฟหน้ารถที่วิ่งผ่านทางหลวงที่อยู่ใกล้เคียง คนอื่นๆแน่ใจว่าที่ไฟมาฟ้าปรากฏขึ้นนั้น เป็นเพราะก๊าซอันตรายที่ถูกปล่อยออกมา ไม่มีหนองน้ำที่นี่ แต่น้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองจำนวนมากในสถานที่นี้มีมีเทน บางครั้งมันก็พุ่งออกมาจากพื้นและติดไฟ มีภูเขาบราวน์ในนอร์ทแคโรไลนาที่คุณจะได้พบกับแสงสว่างที่ลึกลับที่สุดในโลกและอธิบายไม่ได้ แสงปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่งและเริ่มลอยไปรอบๆภูเขา คราวนี้ไม่ใช่ไฟหน้ารถอย่างแน่นอน และไม่มีก๊าซมีเทน ลูกไฟเหล่านี้บินด้วยความเร็วสูงเหนือยอดเขา และหายไปในท้องฟ้ายามเย็น แสงไฟไม่เพียงปรากฏขึ้นในตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ยังปรากฏให้เห็นในตอนกลางวันด้วย ผู้คนเห็นทรงกลมสีขาว สีส้ม และสีน้ำเงิน พยานคนหนึ่งอ้างว่า เขาสัมผัสลูกบอลที่กำลังลอยอยู่ในขณะขับรถบนทางหลวง เขาบอกว่าเขายังรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้า ตอนนี้สถานที่แห่งนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวนับพันจากทั่วทุกมุมโลก ผู้คนที่ชื่นชอบปรากฏการณ์แปลกประหลาดและอธิบายไม่ได้ชอบมาที่นี่ มีคนอธิบายธรรมชาติของปรากฏการณ์เหล่านี้ว่ามีไนโตรเจนปล่อยออกมา แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่พบการปล่อยของก๊าซใดๆ คนอื่นอ้างว่านี่เป็นเพียงภาพลวงตา อย่างไรก็ตาม ศาสตราจารย์ฟิสิกส์คนหนึ่งตัดสินใจทดสอบความถูกต้องของทฤษฎีนี้ เขาย้ายไปอาศัยอยู่ในภูมิภาคที่ภูเขาบราวน์ตั้งอยู่ เกือบทุกคืนเขาใช้เวลาอยู่ในเต็นท์ใกล้ๆ และถ่ายทำสถานที่ด้วยกล้อง ครั้งหนึ่งเขาสามารถจับภาพวัตถุประหลาดเหล่านี้ได้ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก เขาถ่ายภาพภูเขาด้วยกล้องสองตัวจากมุมที่ต่างกัน และทั้งคู่ก็บันทึกลูกไฟที่บินได้ หากนั่นเป็นเพียงภาพลวงตาหรือแสงสะท้อนบนเลนส์ กล้องตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่น่าจะจับแสงได้ นี่เป็นการพิสูจน์ว่าพวกมันมีจริง แต่ยังไม่ทราบถึงธรรมชาติของพวกมัน ขอจบวิดีโอนี้ด้วยปรากฏการณ์ที่ชาวเรือสังเกตเห็นบางสิ่งในทะเลเปิดแล้วกันนะ คุณก็สามารถเห็นมันได้หากคุณเลือกเวลาที่เหมาะสม มันเป็นการดีที่สุดถ้าคุณล่องเรือออกไปให้ไกลจากฝั่งโดยที่ท้องฟ้าแจ่มใส ให้รอดวงอาทิตย์ตกและมองไปที่ขอบฟ้า เส้นขอบฟ้าแทบจะมองไม่เห็น มันเหมือนฟ้ากับน้ำมาบรรจบกัน ดวงอาทิตย์กำลังจะจมต่ำลงเรื่อยๆ ในช่วงนี้แสงแฟลชสีเขียวสว่างปรากฏขึ้น ดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนสี หลังจากผ่านไปสองวินาที แสงสีเขียวก็หายไป และดวงอาทิตย์ตกดินก็ดำเนินต่อไป หากคุณพลาดช่วงเวลาสั้นๆนี้ คุณสามารถรอตอนเช้าได้ บางครั้งแสงสีเขียวจะสว่างขึ้นบนท้องฟ้าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ มันเกิดขึ้นเมื่อแสงผ่านชั้นบรรยากาศในมุมที่กำหนด อากาศจะทำให้รูปร่างของแสงอาทิตย์โค้งงอ และแยกออกเป็นสีต่างๆ และการรวมกันของสีเหล่านี้ดูเหมือนแสงวาบสีเขียว มีแสงหลายสีเกิดขึ้นที่นี่ แต่สิ่งที่หายากที่สุดคือแสงสีเขียว ทันทีที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสงสีเขียวแนวตั้งจะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เอฟเฟกต์แสงสีเขียวนี้เกิดขึ้นเนื่องจากอากาศชื้นและมีหมอก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก